ข่าวมิดไนท์ เที่ยงคืนฟุตบอลไทยบายจีสไตล์ประจำวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้ว่าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของ เที่ยงคืนวันนี้กันครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้เอาละยังไงงานนี้ด่วนเลยนะ เมื่อกัมพูชาจะฟ้อง ยู เอ็น หรือไม่ โดนทีมชาติไทยเปิดก่อนถลุงไปเกินครึ่งโหลอีกนะเมื่องานนี้กัมพูชาแทบจะร้องเลยนะฮะ เมื่อทีมชาติไทยถล่มกัมพูชาอย่างย่อยยับไปถึง เจ็ดต่อศูนย์ เมื่องานนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ณ สนามรัฐไซสเตเดียม การแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียนรอบแบ่งกลุ่มกรุ๊ป เอ นัดที่สอง ทีมชาติไทยอันดับที่ ห้าสิบสาม ของโลก ลงสนามพบกับกัมพูชาอันดับที่ หนึ่งร้อยสิบแปด ของโลก เกมแรกไทยชนะอินโดนีเซียมา เจ็ดต่อศูนย์ ส่วนกัมพูชาแพ้เวียดนามไป หกต่อศูนย์ เกมนี้ฟูโตชิอิเคดะยังคงใช้แกนหลักชุดเดิมจากที่ชนะมาในเกมแรก นำทัพมาโดยชัชวรรณรอดทอง กัปตันทีม ส่วนแนวรุกนำทัพมาโดยกันณทัศน์พุ่มศรี และก็เมดิสันเจสแคชทีน เริ่มเกมมาทีมชาติไทยเเดินหน้าบุกเข้าใส่ทันที และนาทีที่ หก จังหวะจากจังหวะที่เมดิสันเจสแคชทีนเติมมาด้านขวาก่อนจะจ่ายเข้ากลางให้กับปริญญพัฒน์มูดง ยิงข้ามคานออกไป สิบแปดนาทีต่อมาไทยมาได้ลุ้นอีกครั้งจากฟรีคิกของปริญญพัฒน์มูดง แต่ยังยิงไปตรงตัวของผู้รักษาประตูกัมพูชา ยี่สิบสามนาทีต่อมาชบาแก้วมาลุ้นกันอีกครั้งจากจังหวะที่แนวรับของกัมพูชาสกัดบอลไม่ขาด มาเข้าทางของพินพิธิดามโนวัง ยิงจังหวะแรกติดบล็อก มาเข้าทางเจนิสตาจินทุยากดด้วยขวาติดเซฟ นาทีสามสิบห้าเมดิสันเจสแคททีนตามปั๊มหน้าบอลบอลหน้าโกนะฮะ ก่อนจะล้มตัวยิงบอลข้ามคานออกไปพึ่งออกไปจากนอกโกนิดเดียว สามสิบแปดที่ต่อมาชบาแก้วมาได้ประตูออกนำต่อศูนย์จากจังหวะที่พิพิธิดามโนวังลุยมาทางขวาก่อนจะจ่ายให้กับเมดิสันเจสแคททีนล็อกเข้าซ้ายก่อนที่จะกดเต็มข้อเข้าไป สี่สิบนาทีต่อมาเจนิสตาจินอันทุยาได้บอลก่อนที่จะแหวกและก็ยิงยัดเสาแรกให้กับชบาแก้วนำห่างไปเป็น สองต่อศูนย์ นาทีสิบสี่ไทยได้ลุ้นกันอีกครั้งจากฟรีคิกที่ปริญญาพัฒน์มูดงลองยิงด้วยขวาบอลชนคานเด้งหลังออกไปทดเจ็บจังหวะที่แนวรับกัมพูชาไปสกัดลั่นนะฮะและก็มาเข้าทางเบดิสันเจสแคทีนยิงประตูที่สองของตนเองในเกมนี้ได้ให้ชบาแก้วนำห่างไปเป็น สามต่อศูนย์ และก็จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ครึ่งหลังไทยเปลี่ยนตัวคนแรกด้วยการส่งภัทรนันท์อุปชัยลงไปเล่นแทนการณทัศน์พุ่มศรีเริ่มมาครึ่งหลังมานาทีที่ สี่สิบเจ็ด นะฮะภัทรนันท์อุปชัยเติมมาทางด้านขวาก่อนจะคอสเรียกให้กับเจนิสตาได้ยิงด้วยขวาโล่งๆเป็นประตูที่สองของตนเองให้กับชบาแก้วนำห่างไปทันทีเป็น สี่ต่อศูนย์ ห้าสิบเก้า ที่ต่อมาไทยเปลี่ยนตัววิรัญญา แก่นกสิกรรมทวันรัตน์พรหมทองมีและก็พลอยชมพูสมนึกลงไปเล่นแทนพิธิดามโนวังริญญพัฒน์มูดงและก็เมดิสันเจสคาชีนเจ็ดสิบนาทีต่อมาจากความผิดพลาดของดารับกัมพูชาบอลเลยมาถึงทวันรัตน์พรหมทองมียิงเข้าไปให้ไทยนำห่างไปเป็น ห้าต่อศูนย์ นาทีที่ แปดสิบเอ็ด ไทยมาได้ประตูนำห่างเป็น หกต่อศูนย์ จากฟรีคิกของพลอยชมพูสมนึก นาที แปดสิบสอง ไทยเปลี่ยนตัวคนสุดท้ายด้วยการส่งทัชนกชื่นอารมณ์ลงมาเล่นแทนปลื้มใจสุทธิสวัสดิ์แต่แล้วนาทีที่ เก้าสิบ นะฮะภัทรนันท์อุปชัยได้คล้องมาลองยิงด้วยขวาชนเสากระเด้งมาเข้าทางจนิสตาจินันทุยาทำแฮตทริกจนได้จากจังหวะซ้ำเข้าไปให้สกอร์นำห่างไปเป็นเจ็ดต่อศูนย์ช่วงเวลาที่เหลือไม่มีประตูเพิ่มเติมจบเกมชบาแก้วเอาชนะกัมพูชาไปเจ็ดต่อศูนย์มีหกคะแนนเต็มจ่อเข้ารอบเต็มทีแล้วโดยโปรแกรมต่อไปฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยจะทำการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียนรอบแบ่งกลุ่มกรุ๊ป เอ นัดที่สามพบกับเวียดนามในอาอันดับที่สามสิบเจ็ดของโลกที่รัสไซสเตเดียมวันที่ สิบสอง สิงหาคมเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถ่ายทอดสดช่องทบไฟ เอช ดี เอ อาร์ เอส Play บี จี Sport Television Now เพจ เอฟ เอ Thailand Women และก็ YouTube ช้างศึกในครั้งนี้ส่วนรายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงที่ลงเล่นในครั้งนี้นะครับผมก็จะมีสุภาพรอินทรประสิทธิ์ณัชชาแก้วอันตาปลื้มใจสนธิสวัสดิ์ชัชวรรณรอดทองริญญพัฒน์มู่ดงพิชธิดามโนวัง การณทัศน์พุ่มศรีบริษัทเจสแคสทีนอาพิญญาพัฒน์กลิ่นคล้ายปวริษาหอมยามเย็นและก็เจนิสตาจินันทุยาในครั้งนี้นั่นเองนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรก็ถือว่าโชว์ความโหดของทีมชาติไทยนะฮะทำให้กัมพูชานั้นต้องร้องเลยก็ว่าได้งานนี้จะมีฟ้องตามมาไหมเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรไงเมื่อบุนเดสลีกาเผย reaction โค้ชเฮงหลังได้ชมคลิปตนเองสมัยที่ค้าแข้งที่เยอรมนีนะโดยเพจอย่างเป็นทางการของศึกบุนเดสลีกาโพสต์คลิปวิดีโอโค้ชเฮงวิทยา เลาหกุลอดีตกองกลางทีมชาติไทย ที่ได้ชมฟอร์มของตนเองสมัยค้าแข้งในศึกบุนเดสลีกาโดยโค้ชเฮงก็ถือเป็นนักเตะไทยคนแรกที่เคยค้าแข้งในลีกเยอรมนีเคยลงเล่นให้กับนักของเคอร์ธา บี เอส ซี เบอร์ลินในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า และก็ปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง และก็ เอฟ ซี ชาบรุสเคนในปี หนึ่งเก้าแปดสอง ถึงในปี หนึ่งเก้าแปดสี่ โดยเขาได้บอกว่าผมเพิ่งเห็นนะครับผมยังไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เลยมันเหมือนเพิ่งจะผ่านมาเมื่อวานนี้เองจริงๆก็อัดไว้ในครั้งนี้เยอะมากเลยนะแต่มันหายไปหมดแล้วเหมือนหลานเลยอ่ะตัดผมเหมือนหลานผมเลยโหเอามาจากไหนกันเนี่ยหายากนะบอกได้เลยดีใจครับที่ได้เห็นภาพเก่าๆดีใจที่ได้เห็นเพื่อนๆเรานั้นลงไปเล่นจริงๆแล้วก็เป็นสิ่งที่ผมบอกตามตรงนะว่ามันมีความสุขเป็นอย่างมากในตอนนั้น นอกจากนี้โค้ชเฮงก็เผยตนยังอยากจะเห็นนักเตะไทยเข้าขึ้นไปมีโอกาสในการลงเล่นในยุโรปเหมือนตนเองในอดีตบ้างน่าจะมีคลิปของคนอื่นไปเล่นยุโรปบ้างครับมัน สี่สิบห้าสิบ ปีแล้วก็อยากจะเห็นเด็กๆเดินตามรอยเท้าผมบ้างเป้าหมายของผมคือการไปเล่นยุโรปมันคือความสม่ำเสมอเป็นเรื่องของวินัยจริงๆแรงจูงใจมันไม่ได้เกิดขึ้นหรอกครับถ้าไม่มีวินัยโค้ชเฮงก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงธีราทรยังยกเลยว่าโค้ชเฮงเนี่ยเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจของเขาตั้งแต่อายุแปดขวบแล้วนะดาวเตะทีมชาติไทยจากคณะของฝั่งบุรีรัมย์เล่าเรื่องราวสมัยที่ยังคงเด็กหลังจากที่ได้เรียนรู้จากโค้ชเฮงวิทยาเราหกุลซึ่งเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจที่ทำให้อยากจะติดทีมชาติไทยหลังจากที่เพจอย่างเป็นทางการจากบุนเดสลีกาได้โพสต์ reaction ของโค้ชเฮงวิทยาเราหกุลอดีตกองกลางทีมชาติไทยที่ได้ชมฟอร์มของตนเองสมัยที่ค้าแข้งในศึกบุนเดสลีกาโดยในคลิปวิดีโอดังกล่าวทางด้านของธีราทรบุญมาทันก็ได้ไปคอมเมนต์บอกว่าจะเรียกตาลุงคนนี้ว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับเราโดยที่ไม่รู้ตัวก็ว่าได้ตอนนั้นผมอายุเพียงแค่แปดขวบอยู่โรงเรียนกีฬากทมแล้วลุงคนนี้ก็มาวิ่งวิ่งทุกวันเวลาวิ่งผ่านที่ที่เรากำลังจะซ้อมอาจารย์จะบอกให้หยุดแล้วก็สวัสดีอาจารย์ก็พูดแนะนำว่าลุงคนนี้เคยไปเล่นที่บุนเดสลีกามาแล้วไปเล่นที่นู่นไปเล่นที่นี่และประสบความสำเร็จต่างๆนานา วันนั้นผมหยุดฟังที่ตาลุงคนนี้พูดแล้วก็เข้าหูมั้งมันก็เลยทำให้ตัวเรานั้นตั้งใจฝึกซ้อมมีสมาธิเป็นอย่างมากในทุกๆวันหวังว่าสักวันหนึ่งจะก้าวข้ามมาเป็นนักฟุตบอลอาชีพและก็ทีมชาติไทยและก็ได้ไปเล่นเมืองนอกอย่างเขาบ้างนึกย้อนกลับไปนี่อาจจะเป็นแรงบันดาลใจโดยที่ไม่รู้ตัวก็ได้ให้เรานั้นอยากทำในสิ่งที่เห็นตัวอย่างตรงหน้าและอยากจะเดินตามรอย และอยากจะทำมันให้สำเร็จบ้างในครั้งนี้ธีราทรก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้นะครับโอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้ธีราทรเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่เรียกว่าวินัยจำจริงๆนะฮะจัดจริงๆจนทางด้านของทางฝั่งเจลีกของญี่ปุ่นก็ดึงตัวเขาไปแล้วและก็พาทีมเจลีกอย่างเช่นโยโกฮาม่าเอฟมารินอสประสบความสำเร็จมาแล้วเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงน่าเจ็บใจเมื่อทางด้านของฝั่งคอนเซสโปรสะดุดแพ้วีวารินนางาซากิไปหนึ่งต่อสองแบบน่าเจ็บใจนะเมื่องานนี้ฮอกไกโดคอนเซสโปรบุกพ่ายวีวารินนางาซากิหนึ่งต่อสองศึกฟุตบอล เจ ทู ในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า แมตช์เดย์ที่ ยี่สิบห้า วันเสาร์ที่ เก้า สิงหาคม ณ สนามพีซสเตเดียม คอนเน็กต์บายซอฟต์แบงค์ในครั้งนี้ โดยกันนี้เกมนี้ทีมเยือนโดคาแมวแห่งเมืองเหนือได้ประตูขึ้นนำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์ จากทางด้านของโทโมกิคานามิเนะก่อนที่ทีมเจ้าถิ่นวีวาเรนจะยิงแซงชนะไปสองต่อหนึ่งจากการทำสองประตูของมาติอุสเฮซุสทำให้คอนซะแข่ง ยี่สิบห้า นัดมี สามสิบสี่ แต้มรั้งอันดับที่ สิบ ของตารางตามหลังโทคุชิมะวอติชทีมอันดับ หก พื้นที่เพลย์ออฟ เจ็ด แต้ม โดยซัปโปโรแข่งมากกว่าหนึ่งนัดส่วนนั้นเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติแนวรุกทีมชาติไทยมีชื่อออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงเป็นเกมที่สองติดต่อกันก่อนจะถูกเปลี่ยนตัวออกนาทีที่ ห้าสิบเก้า ตามแท็กติกโค้ชในครั้งนี้สำหรับผลของโปรแกรมแข่งขันนัดต่อไปของคอนซาจะเปิดรังพบกับเบราบิสอากิตะในศึก เจ ทู ในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า แมตช์เดย์ที่ สิบหก วันเสาร์ที่ สิบหก สิงหาคม เวลา สิบสองนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทย ณ สนามไดวะโฮมเพรวิสโดมในครั้งนี้และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทยบายฉีดสไตล์ประจำวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ